เซเลบตัวแม่สวยไม่ไหว ได้ผัวเด็กสายเปย์แต่ไม่คิดแต่งงานเพราะ ต้องบอกเลยว่าเซเลบนักจัดอีเวนต์มือทอง ป้าตือ สมบัษร ชีวิตดีดีน่าอิจฉาสุดๆ เพราะตอนนี้กำลัง in love ปลูกต้นรักกับหนุ่มรุ่นน้องที่อายุห่างกว่า 23 ปี ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้อัปเดตเรื่องหัวใจในรายการโดนเทเซมาที่แพท โดยป้าตือเล่าว่าหลงรักเขาตั้งแต่แรกเจอ หนุ่มคนนี้คบกันมานานกว่า 20 ปี เป็นคนต่างชาติ วัย 38 ปี ไม่เคยทะเลาะกันเลยสักครั้ง แถมฝ่ายชายยังเป็นสายเปย์อีกด้วย นอกจากเปย์ความรักแล้วก็ไม่เปย์อะไรเยอะ แค่ซื้อจักรยานกุชชี่ ราคาราว 200,000 บาทให้แค่นั้นเอง แม้ทั้งรักทั้งเปย์กันขนาดนี้ แต่ป้าตือบอกว่าไม่เคยคิดที่จะแต่งงานกัน ดูแลกันไปอย่างทุกวันนี้ก็มีความสุขแล้ว ป้าตือยังบอกอีกว่า แฟนคนนี้วางแผนชีวิตให้หมดทุกอย่างแล้ว เตรียมเงินสำรองในการใช้ชีวิตเรียบร้อย เรียกได้ว่าอภิชาติผัวชัดๆ ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง